นี่หลักคิดของประเทศที่เจริญเนาะ ที่ทำให้ประเทศเขารวยติดระดับต้นๆของโลกเลย คือ ลิกเทนสไตน์ มีใครไม่รู้จักลิกเทนสไตน์ไหม ลิกเทนสไตน์เป็นประเทศที่อยู่ใกล้ๆกับสวิตเซอร์แลนด์ คนลิกเทนสไตน์มีพาสวิตใช้เงินฟรังเขาไม่ได้เป็นเมืองขึ้นสวิตนะ แต่ว่าเขาขอมาอยู่ด้วย แล้วลิกเทนสไตน์ก็เงินเฟ้อต่ำเท่าๆสวิตเลยเพราะเขาใช้เงินฟรัง เป็นประเทศที่อยู่ระหว่างสวิตออสเตรียแล้วก็เยอรมัน เมืองเล็กมากมีเมืองเดียวอะแล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของ Crypto Village ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วย เขาเป็น partner กันมานานแล้วประมาณร้อยร้อยกว่าปีอะ รู้สึกว่าน่าจะเข้ามาตอนสงครามนี่แหละแต่ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นนะคะ เป็นลักษณะ partner คนก็ถามว่าทำไมไม่ไปเข้าเยอรมัน ไปเข้าออสเตรียหรือไปอิตาลีอะไรเงี้ย ก็สวิตรวยกว่าไง ง่ายๆ สวิตรวยกว่า แล้วการดูแลรักษาเสถียรภาพแล้วรวมถึงการที่จะมาเข้าเอาทรัพยากรของเขาที่สวิตก็ไม่อยู่แล้วอะก็เวลาคุณไปอยู่กับคนรวยก็สบายใจกว่าถูกปะล่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาขอ มาอยู่กับสวิต เอามาจากข่าวนี้ลิกเทนสไตน์เนาะเป็นประเทศร่ำรวยสองของยุโรปนายกรัฐมนตรีของประเทศลิกเทนสไตน์นะคะ ประกาศ ยอมรับชำระเงินด้วยบิตคอยน์และเหรียญคริปโตอื่นๆ ตอนนี้ประกาศก่อนว่าบิตคอยน์เดี๋ยวจะมีเหรียญอื่นตามมา และเปิดกองทุนสำรอง ปกติกองทุนสำรองของประเทศเขามีอะไรทองคำเงินยูเอสดอลลาร์ใช่ไหม ประเทศลิกเทนสไตน์ จะทำกองทุนสำรอง บิตคอยน์ถ้านายก ประกาศ รอเข้าสภา ถ้าออกเป็นกฎหมายออกมานั่นหมายความว่าลิกเทนสไตน์จะเป็นประเทศที่สองของสหภาพ อี ยู ก็คือประเทศแรกคือสวิตเซอร์แลนด์ที่ประกาศ รับรับบิตคอยน์กับอีเธอเรียมแทนเงิน อันนี้คือรัฐบาลนายกรัฐมนตรีของลิกเทนสไตน์ประกาศเลยนะว่า ไม่ใช่ร้านค้ารับนะ คือปกติถ้าร้านค้ารับไม่ต้องเข้าสภา ไม่ต้องให้นายกมาประกาศ แต่อันเนี้ย นายกลิกเทนสไตน์บอกว่าจะใช้ จ่ายภาษีได้ จะใช้ทางราชการด้วยไม่ใช่ร้านค้าอย่างเดียว ซึ่งถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยในยุโรปเนี่ย คนก็สามารถใช้บิตคอยน์ใช้อีเธอเรียมใช้ stable coin หรือใช้เหรียญต่างๆ ในการซื้อของ ได้หลายประเทศนะ แต่ประเทศที่จะยอมรับให้มันถูกกฎหมายใช้แทนเงินได้ก็มีสวิตเซอร์แลนด์ประเทศเดียวนะใน อี ยู นะ ถ้า อีกที่หนึ่งก็เอลซัลวาดอร์ที่เขายอมรับแบบไฟเขียวเลยอะถ้าลิกเทนสไตน์ตามมาก็จะเป็นประเทศที่สองของ อี ยู เขาเปิดกองทุนสำรองบิตคอยน์ด้วย แล้วก็เป็น ตอนนี้เขากำลังจะ ปรึกษากับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเรื่องการทำระบบเรื่องการรับบิตคอยน์ให้แบบเป็นบริการของรัฐบาลอย่างหนึ่งก็คือใช้แทนเงินฟรังได้เลยอะ ระบบที่เขาใช้ก็คือใช้ของสวิตอยู่แล้ว เพราะเขาอยู่ในด้วยกัน แล้วเขาบอกว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งใน Crypto Village ของเมืองซุกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะมีส่วนร่วม ใครไม่เคยไปเที่ยวแนะนำนะลิกเทนสไตน์เป็นประเทศที่เล็กและสวยมาก เที่ยววันหนึ่งก็ครบแล้วอะ เมืองเล็กประมาณประมาณสิงคโปร์แหละ เล็กๆแบบนั้นมีจังหวัดเดียว ลิกเทนสไตน์เนี่ยเขาบอกว่าเขาวางแผนรับ บี ที ซี หรือว่า Bitcoin ทันทีเนื่องจากว่าตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนมันบางทีมันผันผวนมาก เขาก็เลยอยากให้บิตคอยน์เป็นส่วนหนึ่งที่ปกป้อง เสถียรภาพของประเทศเขา คุณเห็นยัง แต่ประเทศที่แบบ ไม่รวยเนาะกังวล กังวลเรื่องความผันผวนของบิตคอยน์แต่ประเทศที่รวยอย่างลิเชนสไตน์เนี่ยเป็นเบอร์สองของยุโรป บอกว่าอยากป้องกัน การผันผวนของค่าเงินฟรัง นั่นขนาดเงินฟรังเนี่ยแข็งที่สุดในโลก เงินฟรังเนี่ยเสถียรภาพมากที่สุดเบอร์หนึ่งของโลก เขายังกังวลเรื่องค่าเงินแข็งค่าเงินอ่อน แล้วก็ลงกังวลเรื่องความผันผวนของค่าเงิน คุณคิดดูดิ ความคิดต่างกันฐานะจึงต่างกันไงลิเชนสไตน์รวย ประเทศเขาไม่ได้ทำธุรกิจอะไรจริงจังเยอะนะลิเชนสไตน์ มีทำเกษตรบ้าง มีการท่องเที่ยวบ้าง แต่ส่วนใหญ่ลิเชนสไตน์เป็นประเทศที่ทำธุรกิจด้านการเงินเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ประเทศเล็กคนน้อยแต่ว่ารวยมากเลยนะ บอกเลยว่ารวยมาก ก็เลยบอกว่าตอนนี้เงินสำรองของลิเชนสไตน์มีอยู่ประมาณ สองจุดสองสาม พันล้านฟรัง ถ้าเป็น ยู เอส ดอลลาร์ก็คือ สองจุดห้าหนึ่ง พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ กระทรวงการคลัง รัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนาะที่เขาให้สัมภาษณ์กับ หนังสือพิมพ์ เขาบอกว่าคริปโตเคอเรนซีเช่นบิตคอยน์อ่ะ มันมีความเสี่ยง แต่การประเมินการเปลี่ยนแปลงที่แน่นอนอ่ะ คือมันมันลงมันก็ขึ้นได้ถูกปะล่ะ แล้ว สองพันสิบเก้า เดือนตุลา สองพันสิบเก้า ก่อนโควิด สภานิติบัญญัติของประเทศลิกเทนสไตน์ได้อนุมัติกฎหมายโทเค็นและผู้ให้บริการเทคโนโลยีที่เชื่อถือได้ ตัวย่อของเขาคือ ที วี ที ซี รัฐบาลระบุประกาศในกฎหมายใหม่ลิกเทนสไตน์เป็นประเทศแรกที่ควบรวมโทเค็นเศรษฐกิจอย่างสมบูรณ์ นั่นหมายความว่า ตัวโทเค็นเนี่ยได้รับอนุมัติไปแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว เดือนตุลานี้ครบ ห้า ปีพอดี นั่นหมายความว่าถ้าใครเป็นธุรกิจในประเทศลิเทนสไตน์สามารถทำโทเค็นขึ้นมา marketing ในการส่งเสริมธุรกิจได้เลย ไม่ผิดกฎหมาย เพราะว่ารัฐบาลอนุญาตแล้วไง